รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการของดีเมืองไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผม khem.monthon ดำเนินรายการทางททบ 5 แบบนี้ เวลาดีๆเที่ยง 20 นาทีโดยประมาณครับ นี่ก็อีกไม่กี่วันจะถึงเทศกาลแห่งความรักแล้วนะครับ 14 กุมภาวันแห่งความรักนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับรักกันเยอะๆ นอกจากรักแบบคู่รักแล้วนะครับ ก็อย่าลืมรักคุณพ่อคุณแม่ รักพี่น้อง รักญาติ รักเพื่อนฝูงรวมไปถึงรักเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ ความรักจะทำให้ทุกคนมีความสุข แต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2557 นี้นะครับ นอกจากจะเป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ ยังเป็นวันที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวัน นั่นก็คือวันมาฆบูชา พูดถึงเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาแล้วนะครับ คุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ แร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์ ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวัดวัดหนึ่งนะครับ ที่มีความเชื่อและก็มีตำนานมากมายก่ายกองในครั้งอดีตนะครับ และนอกจากนี้ยังมีสิ่งปลูกสร้างนะครับที่มีความสำคัญและสวยงามมาก นั่นก็คือภูเขาทอง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเรื่องราวดีๆของวัดสะเกตพร้อมๆกันครับ
วัดสแก คือชื่อเดิมของวัดสระเกศ เป็นวัดซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาในพุทธศักราช 2326 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนาพระบรมราชวงศ์จักรี โปรดให้สร้างพระบรมมหาราชวัง และขุดคลองรอบเมือง ในครั้งนี้ทรงปฏิสังขรณ์วัดสแก ซึ่งมีคลองหลอดและคลองมหานาคอยู่ทางด้านเหนือ พร้อมทั้งพระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดสระเกศ สิ่งสำคัญภายในวัด ภูเขาทอง หรือบรมบรรพตเริ่มสร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยพระราชทานนามว่า พระเจดีย์ภูเขาทอง แต่ไม่อาจดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จ เนื่องจากบริเวณวัดสระเกศนั้นเป็นที่ลุ่มดินอ่อน พระเจดีย์จึงทรุดพัง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงโปรดให้ดำเนินการก่อสร้างต่อจนแล้วเสร็จสมบูรณ์ แล้วพระราชทานนามให้ว่า บรมบรรพตและเสด็จมาทรงวางศิลาฤกษ์ในเดือน 6 ปีฉลู พุทธศักราช 2408 ครั้นถึงสมัยรัชกาลที่ 5 โปรดให้ทำการตัดถนน ทำการถมคลองหน้าวัด และสร้างสะพานข้ามคลอง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 นี้ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระธาตุเจดีย์บรมบรรพตเมื่อวันศุกร์เดือนยี่ขึ้น1ค่ำปีฉลู พุทธศักราช 2420 และในวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2442 ประเทศอินเดียได้ให้พระบรมสารีริกธาตุแก่ประเทศไทย พระองค์ทรงโปรดให้บรรจุประดิษฐานในพระธาตุเจดีย์บนบรมบรรพตอีก บรมบรรพตได้รับการดูแลบูรณะปฏิสังขรณ์สืบเนื่องมาตลอดในปีพุทธศักราช 2509 กระทรวงมหาดไทยได้บุกโมเสสสีทองรอบองค์พระเจดีย์ยอดบรมบรรพต และสร้างเจดีย์เล็กขึ้นอีก 8 มุม
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา 080 587 1911 โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
มีคุณผู้ชมส่งเรื่องราวที่เกี่ยวกับอาหารการกินมาทางจดหมายนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องราวของข้าวหลาม แต่ว่าข้าวหลามที่นี่พิเศษและแปลกจากที่อื่นเนื่องจากไม่ได้อยู่ในกระบอกไม้ไผ่เป็นข้าวหลามที่อยู่ในมะพร้าวอ่อนโอ้ยทางทีมงานทราบอย่างนี้ก็เลยบุกไปถ่ายทำกันถึงที่ไปลองชิมมาอร่อยอร่อยมากครับ ที่สำคัญคือแม่ค้าก็น่ารักพูดจาเป็นกันเองนะครับเขาขายกันที่ไหน และอร่อยมากน้อยเพียงใดต้องไปติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวออกทีวีค่ะ
คุณผู้ชมครับของดีเมืองไทยในช่วงนี้ได้ข่าวว่ามีของดีอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวหลาม แต่ว่า
หนูยืนเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวได้ออกทีวีลูก
ไม่ใช่ข้าวหลามธรรมดาเป็นข้าวหลามที่อยู่ในลูกมะพร้าวผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะตอนนี้ก็เลยมาติดตามอยู่ที่ตลาดหน้าวัดสมานรัตนาราม
ยืนแป๊บนะลูกคนสวย 3 ลูก 100ลูกอันนี้ 3 ลูก120 ลูก
แต่เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนหาไม่เจอหาไม่เจอเนาะ
ข้าวหลามเนี่ยพร้าวน้ำหอมลูก
อุ้ย น่าจะใช่เจ้านี้หรือเปล่าลองตามมาดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่เจนีหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ว้าวเจอเจนีแล้ว <laughs> สวัสดีโอ้นี่ไงคือข้าวหลามที่อยู่ในลูกมะพร้าวโอ้
จ้ะ น้ำหอมค่ะ
โอ้โอ้นี่คุณผู้ชม ที่ขึ้นชื่อล่ำลือมานักหนานะครับ ว่าเขาเอาข้าวหลามมาทำในลูกมะพร้าว แปลกดีอ่ะ
อาจจะแปลก
แล้วที่มาที่ไปคือคิดยังไงถึงเริ่มเอาข้าวหลามมาเผาในลูกมะพร้าวอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าออกไอเดียใหม่ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ก็คือคิดขึ้นมาใหม่เลย
คิดขึ้นมาใหม่เลยค่ะ
มีใครแนะนำไหมครับ
กลุ่มแม่บ้านค่ะ
กลุ่มแม่บ้านอ๋อ
แนะนำกันเองจ้ะตั้งกลุ่มทำกันเองจ้ะ
แนะนำกันเอง แล้วก็ลองทำกันเอง
อาจารย์
ครับ
ลองทำกันเอง
แล้วเป็นยังไงครับทำมานานหรือยังเอ่ย
ก็3 ปีฝ่าแล้วค่ะ
3 ปีกว่าเอ๊ะทำไมผมไม่เคยเจอเลยเนาะ
จ้ะ เขาเพิ่งจะมาทำ3 ปีฝ่านี่เองค่ะ
เพิ่งจะมาทำ3ปีแล้วก็เพิ่งจะเป็นที่รู้จักใช่ไหมครับ
อาจารย์จ้ะ จ้ะเป็นที่
ชิมได้ไหมอ่ะ อยากชิมอ่ะ
ชิมได้ค่ะ ชิมได้เลยค่ะ
ชิมอันไหนดีเอ่ย
อันไหนก็ได้ค่ะมีช้อนให้ด้วยค่ะ
ละ วิมีช้อนให้ด้วยเอาเป็นอันนี้แล้วกัน
มีค่ะ อันนั้นก็ได้ค่ะ
ขนาดกำลังกระทัดรัด
จ้ะ กะทิกำลังจะแตก
กำลังจะแตกมันเลยพอดี
กำลังจะแตกมันค่ะ
อันนี้แกะได้เลยเนาะ
อาจจะแกะได้เลยจ้ะ
ว้าว
จ้ะ
อะไรจ๊ะ <laughs> อันนี้ขอชิมเลยนะฮะ
จ้าชิมได้เลยจ้ะ
ก็หน้าตาก็คล้ายๆกับข้าวหลามที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่ทั่วไปนะแต่ว่า
จ้ะ จ้ะ
จำลองมาอยู่ในลูกมะพร้าวดูซิรสชาติจะเข้มข้นขนาดไหน
จ้ะ
ต้องลองชิม <laughs> อยากกินใช่ไหมล่ะ
<laughs>
พอไหมพอไหมโอ้โหมันเยิ้ม1 2 3กินแล้วลอยได้ อร่อยอ่ะอยากจะรู้เหลือเกิน ว่าในนี้มันมีอะไรบ้างส่วนผสมมีอะไรบ้างเอ่ย
ว่าค่ะ คือว่ามีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอะไรครับ
น้ำตาลกะทิข้าวเหนียวดำจ้ะ
ข้าวเหนียวดำก็ได้ใช่ไหมครับ
จ้ะข้าวเหนียวดำก็ได้ค่ะ
แล้วก็
มีกะทิมีน้ำตาล
กะทิ น้ำตาล
จ้ะ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
จ้ะ
รู้สึกข้าวเหนียวหลายรอบแล้ว <laughs> ใช้เวลาอบนานไหมครับ
ชั่วโมงครึ่งจ้ะ
1 ชั่วโมงครึ่ง
จ้ะ
ก็ผสมผสมผสมกลัวแล้วก็แบะไปโบ๊ะลงไป
จ้าแวะใส่โบ๊ะแล้วก็ไปอบ
แล้วก็อบบะ
โบ๊ะ
อ้าวเจนี่มีอะไรอยากฝากกับคุณผู้ชมไหมครับ
ข้าวหลามในมะพร้าวน้ำหอมสูตรเจนีมาอุดหนุนกันเยอะๆเลยค่ะ
เ
<laughs>
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
Speed Master รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร 081 319 3939
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
คุณผู้ชมที่เลี้ยงสุนัขเป็นเพื่อนนะครับเคยสังเกตพฤติกรรมและก็อาการของเขาไหมครับว่าเขาเป็นโรคเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างหรือเปล่านะครับที่สำคัญตอนนี้คือโรคที่อันตรายมากน่าจะเป็นโรคผิวหนังหรือที่ใครๆเรียกกันว่าขี้เรื้อนนั่นเองขี้เรื้อนแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับนั่นก็คือขี้เรื้อนแห้งและขี้เรื้อนเปียกมีความอันตรายแตกต่างกันตอนนี้ผมมีข้อมูลดีๆนะครับที่ได้รับความกรุณาจากทางคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมข้อมูลดีๆพร้อมๆกันครับ
โรคผิวหนังในสุนัข เวลาที่สุนัขของเรามีปัญหาโรคผิวหนัง เจ้าของส่วนใหญ่ จะคิดว่าสุนัขเป็นโรคขี้เรื้อน โดยจะพบว่าสุนัขมีอาการขนร่วง คัน อักเสบแดง มีแผลรอบตัว บางตัวมีกลิ่นเหม็น และสะเก็ดทั่วตามร่างกาย โดยอาการเหล่านี้เมื่อเป็นนานๆแล้วไม่ได้รับการรักษาแล้วล่ะก็ ผิวหนังของสุนัขจะหนา และมีสีที่เปลี่ยนไป เมื่อถึงเวลานั้นการรักษาให้กลับมาเป็นปกติจะยากและใช้เวลานาน ความจริงแล้ว โรคผิวหนังของสุนัขมีอยู่หลายชนิด แต่ละโรค ก็จะมีสาเหตุแตกต่างกัน แม้อาการที่แสดงออกและลักษณะของผิวหนังจะเหมือนกันก็ตาม ดังนั้นการที่เรารู้ว่าสุนัขของเราเป็นโรคผิวหนังอะไร จึงจำเป็นที่จะต้องพาสุนัขไปพบกับสัตวแพทย์ เพื่อวินิจฉัยสาเหตุที่แท้จริง และทำการรักษาดูแลสัตว์เลี้ยงตามคำแนะนำของสัตวแพทย์ โรคผิวหนังที่พบบ่อย และก่อให้เกิดความรำคาญคือ 1. โรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อปรสิตที่มองเห็นด้วยตาเปล่าและมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า 2. โรคผิวหนังที่มีสาเหตุเกิดจากเชื้อรา 3. โรคผิวหนังที่เกิดจากอาการแพ้และการสูดดม 4. โรคผิวหนังที่เกิดจากการแพ้อาหาร 5. โรคผิวหนังที่เกิดจากฮอร์โมน 6. โรคผิวหนังที่เกิดจากภูมิคุ้มกันทำลายผิวหนัง 7. โรคเนื้องอก จะเห็นได้ว่าโรคผิวหนังของสุนัขมีอยู่หลายชนิดจริง และจะมีแนวทางการรักษา และระยะเวลาในการรักษาแตกต่างกัน ดังนั้นหากสุนัขของเราเริ่มมีปัญหา เจ้าของควรพาไปปรึกษาสัตวแพทย์ เพื่อทำการวินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริง และรีบทำการรักษาแต่เนิ่นๆ สุนัขของเราก็จะมีสุขภาพผิวและขนที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปอีกนาน ขอขอบคุณ คณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาในวันนี้ ช่วงรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ โดยหม่อมหลวงสุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ต่อจากนี้ไปจะต้องเพิ่มอีก 5,000 ไร่ครับ จะเน้นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ซึ่งหมายถึง 10 ไร่บวกลบขึ้นไป
แต่ปัญหามลพิษทางอากาศ ปัญหาขยะ และปัญหาน้ำเสีย ยังคงต้องได้รับการแก้ไข ร่วมกันขับเคลื่อนกรุงเทพให้เป็นมหานครสีเขียว ด้วยการใช้สินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้รถขนส่งมวลชน ใช้น้ำอย่างประหยัดและบำบัดน้ำเสียก่อนทิ้ง ใช้พลังงานทดแทน ลดและคัดแยกขยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ปลูกต้นไม้เพื่อดูดซับฝุ่นและลดอุณหภูมิ ร่วมสร้างมหานครสีเขียวเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเราทุกคน รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
สนับสนุนโดย ร้านโรมาศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ทรงคุณค่านำเข้าจากยุโรปโทร 02 101 2222
หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
สถานที่ท่องเที่ยวและอาหารการกินของไทยนะครับขึ้นชื่อติดอันดับโลกมายาวนานมากหลายสิบปีนะครับที่สำคัญก็คือนี่เลยใครที่มีของดีนะครับอยากจะนำเสนอเนี่ยผมเปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชม สามารถส่งเรื่องราวดีๆที่คุณคิดว่าดีและเจ๋งในตำบลของคุณในอำเภอของคุณหรือว่าในจังหวัดของคุณมาได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ ที่ไหนมีของดีเราจะบุกไปถ่ายทำกันถึงที่ แต่ว่าตอนนี้ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจของทางรายการกันต่อครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ปีนี้ก็มีอายุครบ 82 ปี องค์ประธานกำเนิดมหาวิทยาลัยคือสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ถ้าพูดภาษาสามัญชน พระองค์เป็นสมเด็จป้าของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา ที่จะทำให้ประชาชนคนไทยทั่วไปได้มีโอกาสเรียนหนังสือ ขณะนี้มหาวิทยาลัย จัดการเรียนการสอนใน 6 คณะ ก็ได้ตั้งแต่คณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิทยาการการจัดการ คณะเทคโนโลยีการเกษตร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และหนึ่งวิทยาลัยก็คือวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการ เราเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ในจำนวนประมาณ 60 หลักสูตร ทุกวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่ง เป็นวันที่ สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์เนี่ยทรงสิ้นพระชนม์นะคะ มหาวิทยาลัยก็มีการจัดทีวางพวงมาลา เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ท่าน ประธานกำเนิดมหาวิทยาลัย แล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน นะคะ ในช่วงเช้าของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ก็จะมีพิธีวางพวงมาลาของครูบาอาจารย์ผู้บริหารนักศึกษาบุคลากรตลอดจนหน่วยงานห้างร้านบริษัทภาคเอกชน ภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้ามาร่วมวางพวงมาลาถวายพระองค์ท่าน ในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ มหาวิทยาลัยก็ จัดงานสัปดาห์วิชาการ ใช้ชื่อว่าเปิดโลกสีเขียว เปิดโลกสีเขียวสีเขียวนี่เป็นสีประจำมหาวิทยาลัย ซึ่งมาจากวันประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้าวลัยลงกรณ์คือวันพุธ พูดถึงการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ ก็เป็นโจทย์ที่สำคัญของสังคมไทยนะคะ ทุกสถาบันการศึกษาก็มีการ ตื่นตัวในเรื่องเช่นนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ก็เช่นกันนะคะ เราให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตบัณฑิต พร้อมที่จะสู่สังคมสู่ประชาคมอาเซียน มหาวิทยาลัยได้จัดหาสื่อการเรียนการสอน ที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้พัฒนาทักษะความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ลืมภาษาไทย และก็ส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้สื่อสารได้ในภาษาที่ 3 มหาวิทยาลัยก็ ยินดีนะคะที่จะต้อนรับทุกท่าน ได้มาเยี่ยมชมนิทรรศการ ได้มาเห็นบรรยากาศในการทำงานของพวกเรา เห็นความพร้อมของมหาวิทยาลัยในด้านต่างๆ เป็นมหาวิทยาลัยที่สะอาดสวยงาม เหมาะกับเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งหนึ่ง หรือท่านที่สนใจในหลักสูตรต่างๆ หลักสูตรใหม่ที่จบแล้วบุตรหลานมีอนาคตมีงานทำแน่นอนนะคะ ที่จะมาซักถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีค่ะ
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ส่วนใครนะครับที่มีเรื่องราวดีๆ ที่คุณคิดว่าดีและเจ๋งนะครับก็แนะนำกันมาได้กับทางรายการของเรานะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ เมืองไทยมีของดี พบกันได้ที่นี่ของดีเมืองไทย วันนี้ผมเข้มมณฑลพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่า กัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อันนี้เป็นหัวใจคำสอนของศาสนาอยู่แล้วก็คือให้ทำดีละเว้นความชั่ว ฉะนั้นบุคคลผู้ทำความดีก็ย่อมได้ดี บุคคลผู้ทำความชั่วก็ย่อมได้ชั่ว เหมือนกับว่าเรานั้นได้ปลูกข้าวหรือปลูกเมล็ดพันธุ์พืชอย่างไรก็ย่อมได้ผลอย่างนั้น ฉะนั้นจงละเว้นความชั่วทำแต่ความดีเราก็จะมีแต่ความสุขก็ขอเจริญพร